ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่9ในเรื่องความเป็นมาของการหนีนรก เพื่อการปฏิบัติเพื่อการหนีนรกในบรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงเป็นการปฏิบัติไม่ยากเลย เพียงแค่มีกำลังใจคุมใจไว้ ไม่ไหลไปสู่อารมณ์ของความผิด คือที่มีอารมณ์คิดว่าร่างกายนี้จะไม่ตาย ส่วนใหญ่ของบุคคลเราไม่จะคิดว่าร่างกายไม่ตาย แต่ตามปกติจริงๆไม่คิดเลยซะด้วยซ้ำไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการเกิดมาแล้วความจริงมันต้องตาย แต่ว่าคนคิดถึงความตายจริงๆหายาก มีหน้าที่อย่างเดียวจะประกอบอาชีพ จะทรงอาชีพให้ดีเป็นยังไงรวยขนาดไหน หรือว่าทำยังไงเราจึงจะสวยทำไงจะเป็นคนดี ที่จะคิดว่าการตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายภูมินี่หายาก แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลก เพราะการเกิดมานี่เราต้องรับผลกฎของกรรมสองประการบังคับ คือกุศลกรรมอย่างหนึ่งและอกุศลกรรมอย่างหนึ่ง ขณะใดที่อกุศลกรรมบังคับขณะนั้นเราจะไม่คิดถึงตามความเป็นจริง ไม่ยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ขณะใดที่กุศลชาติก่อนให้ผลดลใจ เวลานั้นจะมีความเห็นถูกอยู่เสมอ ตอนนี้จึงว่ามาเตือนกันไว้ว่าเราตายแล้วการตายมีสภาพไม่สูญ ทางที่จะไปก็คือหนึ่งอบายภูมิแดนของความทุกข์ สองสุคติมีสวรรค์พรหมโลกและนิพพาน แล้วก็สามยับยั้งไว้ที่มนุษย์โลก แต่ถึงกระไรก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเราไม่สร้างความดีไว้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ที่เต็มด้วยความยากไร้อย่างยิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง จะทราบตอนที่พูดถึงศีลธรรม วันนี้เราก็มาเตือนกันไว้ก่อนขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร จงพากันคิดถึงตามความเป็นจริงว่า เราเกิดมาแล้วเราต้องตาย การตายถ้าจิตใจของเราไม่ผ่องใส ประกอบไปด้วยอารมณ์ที่เป็นอกุศลเราก็ไปอบายภูมิมีนรกเป็นต้น ถ้าจิตใจของเราประกอบไปด้วยกุศลก็ไปสู่สุคติมีสวรรค์เป็นต้น ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ถ้ามีความรู้สึกนึกคิดว่าเราจะต้องตาย ก็ตัดสินใจไปก่อนว่าการตายคราวนี้ไม่ยอมไปอบายภูมิ จะขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งต่อไป และจะนำศีลห้าประการเป็นกำแพงกั้นอบายภูมิไว้ โดยจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ผุดผ่องตลอดกาลตลอดสมัย อันนี้เราเตือนกันไว้ในบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ว่าคนเตือนดิ จะนึกถึงเรื่องนี้วันละกี่ครั้งก็ไม่ทราบ ตอนนี้ก็มาพูดกันไปถึงพุทธานุสติกรรมฐาน แต่ความจริงพุทธานุสติกรรมฐานในบรรดาท่านพุทธบริษัท เราจะพูดกันไปยังไงก็ไม่จบ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มีมากมายนัก ก็เป็นว่าการเจริญสมาธิในพุทธานุสติกรรมฐาน เพื่อเป็นการทรงไว้ซึ่งสติและสัมปชัญญะ คือสติด้วยการนึกไว้สัมปชัญญะการรู้ตัว นึกไม่ว่าเวลานี้เรามีอารมณ์ดีหรืออารมณ์ชั่ว รู้ตัวว่าเรามีความคิดดีหรือคิดชั่วหลงผิดหรือหลงถูก ถ้าขณะใดเราลืมความดีของพระพุทธเจ้า ลืมนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นอารมณ์ โดยการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าถ้าลืมไป นี่แสดงว่าเราพลาดท่าและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตายแล้วอาจจะไปอบายภูมิก็ได้ แต่ว่าขณะใดที่เรานึกไว้ถึงพระพุทธเจ้า ภาวนาถึงท่านก็ดี นึกถึงความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี นึกยอมรับนับถือเคารพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ดีอย่างนี้เป็นพุทธานุสติ ถือว่ามีอารมณ์แจ่มใสถ้าตายเมื่อไรมีความสุขเมื่อนั้น และนอกจากนั้นในการภาวนาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ภาวนาก็ดีพิจารณาก็ดี ในหรือว่าในการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ มีอานาปานุสติกรรมฐานคือลมหายใจเข้าออกควบคู่กันไป แต่อย่าลืมว่าคำภาวนาจริงๆหรือว่าการพิจารณาจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง จะเอาคิดว่าต้องทำกันตลอดวันตลอดกาลตลอดสมัยนั้นไม่ได้ เพียงแต่เพียงว่าถ้ามีกิจการใดๆเราก็ทำสิ่งนั้น สิ่งใดที่จำจะต้องคิด เพื่อประกอบกิจในทางที่ชอบเราก็คิด สิ่งใดที่เป็นการป้องกันตัวให้ปลอดภัยเราก็คิด ในเมื่อจิตหยุดคิดอย่างธุรกิจอื่นก็มานึกถึงพระพุทธเจ้าแทนที่ อย่างนี้ถือว่ามีอารมณ์ดีถึงที่สุดแล้ว ด้วยการภาวนาที่เรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เช่นภาวนาว่าพุทโธหรือสัมมาอรหังหรืออะไรก็ได้ ตามใจเพราะว่าการภาวนานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้านี่ไม่มีขอบเขตจำกัด จะถือว่าภาวนาอย่างนั้นถูกภาวนาอย่างนี้ถูกอันนี้ใช้ไม่ได้ ก็ต้องถือว่าถูกด้วยกันทั้งนั้น ในบริการหนึ่งก่อนภาวนาแล้วถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าจะถามว่าการภาวนาเนี่ยดียังไง หรือว่าการพิจารณาในการนึกถึงพระพุทธเจ้าดีแบบไหน ถ้าเราตั้งใจใช้คำภาวนาเป็นปกติอารมณ์ตั้งใจคิดว่าภาวนานี้ถูกหรือผิด ถ้าเรารู้ว่าถูกหรือรู้ว่าผิดถ้าผิดก็กลับใจเสียใหม่ภาวนาให้ถูก ด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างนี้เป็นการระงับนิวรณ์ คำว่านิวรณ์ความจริงไม่อยากจะพูดถึง เพราะว่าถ้าพูดถึงนิวรณ์แล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทจะท้อถอย แต่ในเมื่อการปฏิบัติเข้ามาถึงก็ต้องพูดกัน คำว่านิวรณ์นี้ในพระไตรปิฎก ท่านแปลว่าคุณชาติกั้นความดี ขอประทานอภัย นี่ตามแบบนักธรรมโท ตามหลักสูตรของนักธรรมโทท่านบอกว่าคุณชาติกั้นความดี แต่ว่าในพระไตรปิฎกท่านกล่าวว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง นั่นก็หมายความว่านิวรณ์ห้าประการอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าฝังอยู่ในใจของเราในขณะที่เราภาวนาก็ดี ในขณะที่พิจารณาหรือนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดี ถ้านิวรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาแทรกตึกเข้าให้ในใจของเรา อย่างนี้ท่านถือว่าปัญญาถอยหลังเสียแล้ว กิเลสหยาบที่มีความร้ายแรงมากเข้ามาสิงใจ ก็รวมความว่าใจของเราชั่ว ไปเกลือกลั้วกับกิเลสหยาบกิเลสนี่จะทำให้เราลงอบายภูมิ กิเลสหรือว่านิวรณ์5ประการก็คือหนึ่งอารมณ์ความรักในระหว่างเพศ ที่เรียกกันว่าฉากามฉันทะ รายการที่สองความโกรธความพยาบาทที่มีการจองล้างจองผลาญซึ่งกันและกัน รายการที่สามคือความง่วง รายการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปควบคุมกำลังจิตกำลังใจไม่อยู่ ภาวนาไม่ถูกหรือลืมภาวนาไปเลย ข้อที่ห้าได้แก่การสงสัยในผลของการปฏิบัติ ทั้งห้าประการนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งสิงใจของเราในขณะที่ภาวนาก็ดี ในเวลาที่พิจารณาก็ดีก็ถือว่าเราพลาดจากความดีไปเสียแล้ว ถ้าจะถามว่าพลาดหมดไหม ก็ต้องตอบว่าพลาดไม่หมด เพราะขณะที่เราไม่พลาดไม่อยู่เพราะการเริ่มต้น เราจิตเข้าไปรับรู้ลมหายใจเข้าออก แล้วเราภาวนาควบคู่กันไปได้คิดถึงพระพุทธเจ้าในอารมณ์ของเราควบคู่กันไป อย่างนี้ถือว่าตอนนั้นเราได้กำไร ใจของเราเต็มไปด้วยมหากุศล สามารถจะนำตนไปสู่สุคติได้แบบสบายๆ แต่ในขณะที่ภาวนาไปก็ดีรับรู้ลมหายใจเขาออกก็ดีพิจารณาก็ดี นานๆไปสักนาทีสองนาทีสามนาทีนี่ฝึกใหม่ๆนะ จิตอาจจะพลาดคิดเรื่องอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซงบ้างก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา อย่าตำหนิตนว่าเลวเกินไป เพราะว่ากำลังใจของเรานี้คบกับการฟุ้งซ่านมานานนับอสงไขยกับ อยู่จะบังคับให้อยู่ในขอบเขตจริงๆนะมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าต้องอาศัยสติคือความระลึกนึกไว้สัมปชัญญะการรู้ตัว เรื่องอารมณ์เผลอนี่ เราห้ามไม่ได้แน่นอนต้องเผลอแน่ ถ้ารู้ตัวขึ้นมาว่าอะไรเมื่อไรว่าภาวนาผิดไปแล้ว หรือคิดผิดไปแล้วอย่างนี้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เอาจิตเข้าไปจับลมหายใจเข้าออกแล้วภาวนากันใหม่อย่างนี้ใช้ได้ ก็เรียกว่ามีการผ่อนสั้นผ่อนยาว ความจริงไม่ได้จังตั้งใจจะผ่อน แต่ว่าอารมณ์จิตที่มันฟุ้งซ่านผ่อนเอง อย่างนี้ถือว่าชนะ ถ้าหากว่าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ในขณะที่ภาวนาอยู่ หรือพิจารณาอยู่เกิดชนะนิวรณ์ขึ้นมา จะมีอะไรเป็นผล ก็ตอบว่ากำลังจิตของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะมีความสุขอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ถ้าจะถามว่าการชนะนิวรณ์ต้องชนะทั้งวันใช่ไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ ชนะเฉพาะที่เราภาวนาและพิจารณาเท่านั้น คือเป็นการยับยั้งไม่ให้นิวรณ์เข้ามากวนใจ ถ้าเราจะทำลายกันจริงๆเฉพาะนิวรณ์นี้ การทรงฌานโลกีก็ดี หรือว่าเป็นพระโสดาบันหรือสกิทาคามีก็ดี เราไม่สามารถจะห้ามหันนิวรณ์ให้เด็ดขาดได้ ได้แต่เพียงยับยั้งนิวรณ์ชั่วคราวเท่านั้น นิวรณ์สองข้อแรก คือกามฉันทะความพอใจในเพศตรงกันข้าม หรือว่าการพยาบาทการจองคิดจองล้างจองผลาญ ความโกรธความคับแค้น ทั้งสองข้อนี้จะชนะได้จริงๆต่อเมื่อเราเป็นพระอนาคามี สำหรับอีกสามข้อจะชนะได้จริงๆในเมื่อเป็นพระอรหัตผล ถ้ากำลังใจเราไม่ถึงขั้นนั้นแล้วก็ยับยั้งชั่วคราวอย่างนี้ใช้ได้ อย่าถ้าจะถามว่าการระงับนิวรณ์ยับยั้งชั่วคราวจะมีผลเป็นประการใด ก็ต้องขอตอบว่าจะทำกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้มีความสุขขึ้นมาก อารมณ์ชั่วต่างๆเช่นอารมณ์